ฟรีแลนซ์อาชีพที่ใครๆก็อิจฉา เพราะคิดว่าอยากพักเมื่อไหร่ก็ได้ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป ไม่ต้องแคร์อะไรเหมือนพนักงานประจำ แต่ในความเป็นจริง สถานที่ที่ฟรีแลนซ์จะพักร้อนได้จริงๆ มีไม่กี่ที่หรอกครับ สถานที่พักร้อนสำหรับฟรีแลนซ์สำหรับฟรีแลนซ์ที่ยังมีกังวลกับงาน คงจะพักร้อนไปเที่ยวไหนไกลๆไม่ได้ ก็คงต้องเลือกไปที่ที่ all in one ที่นี่ที่เดียวที่คุณจะได้ทั้งกิน ทั้งดื่ม
ไก่ตีแบตเร็ว
ทั้งออกกำลังกายได้ในเวลาเดียวกัน
ไอ้ยังอย่าตียกซ้ายขวาอย่างนี้ดิกูเหนื่อย
สำหรับฟรีแลนซ์ที่อยากหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม แต่ก็ยังตัดทางโลกไม่ได้ วัดเป็น choice ที่ดีในการพักร้อนของคุณ เพราะได้ทำบุญไปด้วย ได้ทำงานไปด้วย
ที่วัดมี Wi-Fi ป่ะครับ
เซิร์ฟเวอร์วัดแก้วกิ่งกุฏิหนึ่งไวไฟ
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เจริญพรโยม
สำหรับฟรีแลนซ์ที่ปล่อยวาง มีวันว่างสัก สองสาม วัน ทะเลก็เป็นทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ไปเหยียบทราย แช่น้ำ นั่งหายใจทิ้งบ้าง ก็น่าจะทำให้คุณ happy กับการพักร้อน แต่อย่าลืมว่าต่อให้หนีไปเที่ยวเกาะ สัญญาณมือถือก็ยังเข้าถึงอยู่ดี ดังนั้นก็มีโอกาสงานเข้า
ฮัลโหลพี่ยุ่นมารับบีมหน่อยดิ
นั่นไง พูดไว้ไม่มีผิด แต่สำหรับฟรีแลนซ์บางคนแค่ได้มาโรงพยาบาลก็เหมือนได้มาพักร้อนแล้ว เพราะเป็นที่ที่เขาได้เจอคนที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจ
หมอนอนบ้างนะครับ
รู้ได้ไงว่าไม่ได้นอน
เรื่องนี้ผมโปรอะครับ
และที่สุดท้ายที่ให้ความรู้สึกว่าได้พักร้อนมากที่สุดนั่นก็คือ โรงหนังที่ที่ต้องปิดมือถือ รับรองว่าจะไม่มีใครตามงานคุณได้แน่นอน ยิ่งถ้าได้ดูหนังรักของคนอยากพักร้อนไปด้วย ยิ่ง very ฟินสุดๆไปเลยฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพักห้ามรักหมอ วันนี้ในโรงภาพยนตร์